งอว่าพี่แก้วนี่เป็นคนน่าเจ้าไร อ๋อว่าพี่แก้วนะเป็นคนน่าเจ้าไร อ๋อพี่มาใกล้ มาเกื้อหล่นอ๋อพี่มาใกล้ มาเกื้อหล่นแล้วว่าใกล้ปนและกับแก แน่ อยากถามพี่ว่าพี่ขายคืออะไร อ๋ออยากถามพี่ว่าพี่ขายคืออะไร อ๋อพี่มาใกล้ มาเกื้อข้าวอ๋อพี่มาใกล้ มาเกื้อข้าวว่าโลกตั้งยาวและตั้งใหญ่ แกไปอัดหวามแต่น้อยแล้ว อ๋อวัด อ๋อ ร้อยกว่าป้าเอ๊ะเพี้ยนเป็นโดราว่าไอ้ตอง โอ้ใจแล้วอ่ะไม่นัดกูเลยอ่ะ เหยียดพอเรื่องไปโบมันใจ กันไม่นัดกูจอบโดราโด โดราในที่ละป้าปืนเมืองปักใต้กูว่ามันเป็น ที่ละป้ากันเล่นไหนว่าเพื่อน ยากกัน อันนี้ ยากมึงเชื่อแต่ อันเล่นนั่งรุ่งโดรานี่ยากเพนหายนี่โดราเล่นไหนว่าเพื่อนเนี่ยมึงเล่หลักฐานะแต่เขาแต่งตัวออกมา หลักฐานะเขาแต่งตัวออกมาเล่นไหนเออ ในเล่นไหนเพื่อนเล่นไหนนี่โดราปลักไอ้พอห้างวงงั้นจุกลงเลยแต่แต่ยุ่มเอาเนี่ยเจ็บแมง เล่เข็มปรีด <laughs> พอห้างวงงั้นจุกลงมาจากดินรอด อย่าได้เออได้เรื่อง ต้องกูเองว่า ถ้าปนนี้ <laughs> นี่น้องสาวแม่ทราบว่ามีครอบครัวได้ยังนี้ยังค่ะ ยังไม่มีค่ะเออพอดีพี่ก็ยังไม่มีครอบครัวที่ อันนี้ยังไม่มีครอบครัว เออคนล่างเจอได้ค่ะคนล่างเจอแก้ว เออ หมาอาหารไม่ใช่หมาอาหารอันเลยอันเราปลอมตัวมานี่ เราปลอมตัวคือหมายความเราเป็นคนระดับไม่ใช่ซอกแซกอันเลยคนระดับเต่าแก่พี่แต่ว่าเราปลอมตัวมาอ๋อปลอมตัวมาค่ะครับ อันนี้คือหมายความมันถ้าอยู่แก่บ้านมันไม่ใช่ทำอะไรเป็นเด็กอ่าช่วยหาบตังผีนี่ เกิดแม่เลยกูเป็นเด็กหาบตัง เจ้าแก่ เจ้าแก่ อะไรอีกอ่ะ เจ้าแก่พอดีผม อยากจะจูบ ขอเบิกตังซื้อยาจอง เจ็ดแม่เบิกทั้งวันเลยเบิกตัง ไม่รู้เบิกใช้อะไรนักหนา อย่าไปสนใจน้อง อันนี้ มึงต้องเกรงนักกิดเลย มึงต้องเกรงนักกิดเลยแต่ว่ากูดังได้กูเป็นเต่าแก่มึงนะก็จะว่า จัดแม่เบิกอีตายเบิกตัง เรื่องเบิกแบบนี้นักแน่ เจ้าแก่ได้แก่ใจดำ เราก็เบิกตังจากนิดกันไม่ได้เราอดจ้ามากับแก พี่ขาลูกน้องรองแล้วนู้อย่าไปต้นใจมันน้อง อันเลยอย่าไปต้นใจก็ทั่วแบบนี้น้ำตากระเทมกลมท่านไม่ต้องไปต้นใจ น้ำตากระเทมกลมท่านไรครับน้ำตาคนเลวน้องแหมมึง แหมเปรตกับกู <laughs> ไปน้องไปอะไรถ้าว่าดวงดีปันปลื้มได้ใจเราคอยมารวมหุ้นกันเรามากาดอุ่นกันหวาน ไปแต่มึงกันคุยเล่นกับยิ่งนะต้องร่ำคำ อันนี้มันดวงชะตามาโตกจะโลกกับกูแล้วมึงเชื่อนะ ไปแต่ ไปได้กว่าว่าไปแต่ เราเหมือนว่าคนไม้วัดหน้า แต่ผม ยิ่งได้มากายต้น ยิ่งมากายต้นใจมากับเราเรา ส่งผมไม่โล่เหมือนว่า กูบอกแล้วนี่ยัดไหมว่าเราไปน้อยใจวิกใจวิกไม่เชื่อ กันมึงไม่ใช่วิกมึงจีบยิ่งมึงมาโต้เผื่อนได้ไหมเกิดใจแล้ว มึงเออเกิดใจอ้นหนึ่งแล้วที่อันเจอจากอาดย่อยเจอจากอาดย่อยใจวิก อันนี้ใจวิกว่าไปกรุงเทพ ปล่อยไปกรุงเทพมึงว่าพอดีไปรถตัวรถตัวเต็มตกลงได้รถนอนอ๋อไปรถไฟเออรถนอนเออไปรถนอน ไปรถนอนที่อันมึงว่าจะผมพอรู้สึกถึงหัวมันเย็นเลยใจอะวิกจุนเลย <laughs> พอวิกจุนมึงว่ากูกว่าลงหลังที่อัน กว่าลงหลังกว่าลงหลังกว่าวิกไปตึงปอบไอ้เจ้านู้พอดีกลำลงบนไอ้เจ้านู้พอดีก็มันนั่งเลี้ยวที่อันพอมันดังเลี้ยวก็มันด่าเลยมันว่าคนอุบาทคนเปรตคนปี้บนรถไฟก็ไม่เว้นโอ้ด่ามึงเออกูตำรวจแกปลอบใจมันเลยบัดที่คนกว่าน้องเจ้าพี่ไม่มีเจตนาน้องเออแกว่าไอ้ตำลามกจกกับเปรตแต่ว่าพอดีพี่วิกจูนพี่ลวงลงไปอ้าวิก อ๋อลวงอ้าวิกเออมันกระเจียงหอนตรงแหละมันว่าอ๋อเหลือกะน้องไม่รู้ก็โทษกะ วิกผีแกทูนปอบยังกะ กลัวไม่ปอบที่อะน้อง ถึงมันว่าอันแกปีกลำแต่เดียวไม่จ่ายกล้องปีเออก็กูว่าไม่จ่ายน้องเอออันกล้องปียังไม่เพิ่งเจอวันนี้ดิอันแกปีกลำปอบแต่เดียวไม่รู้กล้องก็เอกเป็นดูตรงกลางเนี่ย เจ็ดผม ไปแต่ไปแต่ไปแต่อย่าจะเวลาคุยคุยกับยิ่งกิน เออ นั่นเนี่ย แม่นี่ใจไม่รู้จ้า คนเราต้องงัดโดจ้ามั่งไม่ใจต่ำตัวบ้าบ้าอยู่ปันนี้ น้องอย่าไปตื้อจ้าน้องก็คนจนนี่ คนไม่มีการศึกษา อันเลยคนไม่มีการศึกษาต้นหมากมันไม่ขายโรการละแต่ถ้าเป็นกลางกว้างคออยู่ระเบ้ออันเลยแต่สำหรับผีน้องไม่ต้องห่วงคือ น้อยไปนั่นบ่ได้เร็ว เอาเหยียดพอกูรับไปแกเลยจริง เดินไปเลยที่ แล้วแสนจะดีใจ มารับใจแล้วนี่ไว้ในบ้าน ว่าโมลีนารับใจแล้วหรือตอนนี้ไว้ในบ้าน เป็นคนงานที่มาสมัครใหม่ ด้วยความดีโมลีนานี้มาพอใจ พามาปักเกหาตอนนี้จับตาดู หน้าตาดีปีแสงและนี่แจกแรงยอ ส่วนแสงทองน้องก็ล่อพอใจนุ่ นิทานยาวเศร้าไว้สั้นแล้วนี่ท่านคนดู เราพอรู้เหตุการณ์แล้วตอนนี้อยู่บ้านใหญ่อ่อนนับสามเดือนที่เลือนลับ แล้วหรือตอนนี้นับเวลา นับสามเดือนเลือนลับและนี่นับเวลา เกิดปัญหาเรื่องรักและบอกว่าสุดจะพลักใส พี่ก็รักน้องก็รักและตอนนี้จะมักใจ ต้องหนีไปจากเจ้าและนี่สาวโมลีนา อ๋อเราเป็นน้องแล้วต้องหลีกง่ายใจผู้พี่ โมลีนา เธอเป็นผู้หญิงที่ดีมาก ชายใดที่อยู่ใกล้เธอก็อดที่จะรักเธอไม่ได้ แต่เรารู้ดีว่า ในขณะนี้พี่แสงมณีก็รักเธออยู่ เพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นน้อง พี่จำที่จะหลีกทางให้ ขอให้ทั้งสองจงมีความสุข เราเป็นน้องต้องลีกายแล้วนี่ใจผู้พี่ โอกาสดีพบกันไม่ไปก่อนนะ ว่าจะมักจิตกิจนักใจไม่บอกลาออกจากข้างกาเจ้าใจ แล้วหรือนายแจ้งทอง ว่าจากข้างกานะเจ้าใจ แล้วนั้นหรือนายแสงทอง ท่านผู้ชมที่รักครับ บัดนี้ ฟ้าชายแสงมณีและฟ้าชายแสงทอง ก็ถูกรับไว้เป็นคนงานไปในบ้านของท่านเศรษฐี วันเวลาที่ผ่านไป ด้วยความดีของโมลินา ทำให้เจ้าชายแสงทองและเจ้าชายแสงมณีต่างก็หลงรักโมลินา เจ้าชายแสงทองรู้ว่า พี่ก็รัก ก็เลยตัดสินใจจะเป็นผู้เสียสละ ให้ความรักของเจ้าชายแสงมณีนั้นสมหวัง วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับ บ้านของ กำนันพันธ์ กำนันพันธ์หลังจากที่ลูกชายเรียนไม่จบ กำนันพันธ์ก็ มีความเสียใจเป็นอย่างมาก วันนี้ก็เลยเรียกลูกชาย พร้อมด้วยเปียกและปูนแก้วในฐานะที่เป็นพี่เลี้ยง วันนี้ กำนันพันธ์จะพูดจา กับลูกชายจะอบรมสั่งสอนลูกชายด้วยเรื่องอะไร ติดตามหมอความเข้าใจต่อมาครับพี่น้อง ว่านำมาที่ลุงพัน แล้วนั้นหรือคือพ่อไม้ นำมาที่ลุงพันนั้นพ่อไม้เมียมาตายหลายปี บอกว่าตอนนี้เสียใจแสน ทิ้งลูกใจไว้ให้ข้าแล้วนี่ดูหน้าแทน นิสัยแสนสุดระยำลูกพ่อกาพิษตำนอง เตียวเมาเหล้าก้าวสองแล้วนี่ห้องอา นิสัยผ่านจบพนันแล้วนี่ปันเลยจองอ๋อ อ่าดี วันนี้มันต้องเล่นกันได้ดูเรื่องสักทีแล้ว พอถ้าพามึงไปคว้าไว้กับท่านอาจารย์ว่าไงมึงได้บวชว่าไงมึงได้เรียน แต่ในที่สุดมึงก็ต้องลาอาจารย์กลับบ้านก้าวรอยเดิม มึงทำปนี้มึงทำไม่ถูกลูก มึงอย่าลืมว่าอดีตพ่อของมึงคือกำนันพัน กำนันพันเป็นกำนันที่ทุกคนได้ความเคารพนับถือ กูเป็นกำนันมาหลายสมัยมึงอย่าลืมว่าวัวตวงไม่เคยออกล่าวขวดไม่เคยเจอ อ่ะผู้เตนายมามั่งจ้อจอไอ้มามั่งจ้อวอไอ้มามั่ง อ่ะโบเต่าแกเมืองไอ้มามั่ง ไม่มีใครเลยสักคนหนึ่ง ที่จะไม่ยอมรับว่ากำนันพันเป็นคนดี กูพยายามพูดทางไว้มึงยังช่วยรู้ อะไรกูถือว่าวันข้างหน้าในฐานะแต่มึงลูกชายคนเดียวกูจะให้มึงลงผู้ใหญ่อะไรออกจากผู้ใหญ่กูจะให้มึงลงกำนันออกจากกำนันไม่รู้เป็นตึงซ่อจอ ความดีแต่กูสร้างร่มไว้มึง แต่ว่าในที่สุด ลูกก็ไม่ได้เหมือนกับใจพอกิน ใช้เป็นคนกันปันนี้อะลูก เออ พ่อครับ ผมขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมด ผมเรียนไม่จบ ผมไม่ได้บวชผมไม่ได้เรียน แต่ผมจะบอกพ่อให้รู้ว่าเหตุผมที่ผมไม่บวชไม่เรียนนั้นมันเป็นเพราะอะไรนั่นได้เธอลองบอกดิเออว่ามีเหตุผลพอไหม ผมรักผู้หญิงคนหนึ่งครับ รักผู้หญิงครับ ผมรักผู้หญิงคนหนึ่ง นายมึงไปรักลูกเคยแก่น้อย ผมไปรักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อสีไพรครับเธอเป็นผู้หญิงที่น่ารัก โลกเคยแก่น้อยอ่ะเป็นลูกของนางปริงแห่งหมู่บ้านยานมะปรางครับ โอ้ หมู่บ้านยานปรางนู่ ครับ คือผมอยากจะบอกกับพ่อ เพียกช่วยพูดที เออตานกำนั้น ว่าเพื่อมึง นำเด็กเสียหายหมด ไม่ไม่ใจนำนี่ กู มันให้ผมมาเล่นกับตน มันมาให้ผมมาเล่นกับตนว่าถ้าตนไปก็ ผู้หญิงจะเจอที่ปล่อยไอ้ต่อไปมันจะเลิกทุกสิ่งทุกอย่าง จะเลิกเป็นคนชั่วจะทำความดี อ๋อมันให้มึงมาเล่น ไอ้ผมมาเล่น แล้วใจมันไม่มาพูดเองมันไม่กล้าพูดมันบัดจี้ คนเราก้องบันนี้ไม่ใช่จริงแต่หน้าบัดจี้จริงที่โตทำอยู่หน้าบัดจี้ว่าเรา อ่ะจริงที่โตไม่ทำช่วยทำการทำมาเอาแต่เตียวเต อ่ะในแต่ละวันนั้นไม่ทำนั้นเลยคือสิ่งแก่หน้าอาย ไอ้จริงที่จะพูดเรื่องก้องบันนี้ไม่ใช่จริงหน้าอายมึงออกไปไอ้มันมาแลกเอง ไอ้มันมารับปากกับกู มึงมึงก็ไปแลกเองตอนนี้บน อันนี้แกว่ามึงแลกเอง ข้าวประจำเปรตใจ แกว่าออกก็ออกแล้วเราใช่คนดูนี่ นายบัวปันปลื้อก็ลูกคืออย่างนี้ครับพ่อ ผมไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าสีไพร ถ้าหากว่าพ่อไปขอผู้หญิงคนนี้ไงผมผมขอให้สัญญากับพ่อว่า ต่อไปนี้ผมจะ เลิกทำตัวเลวไหล ต่อไปนี้ผมจะเป็นคนดีครับพ่อ อ๋อ แน่ใจนะครับผมแน่ใจอ่าถ้าพันนั้นได้ ถ้าพันนั้นนี่เดียวใจมากกว่ามาคุยไปเล่งเล่ก็ตกเต่าได้ได้ปันปรือ แต่มึงต้องให้สัญญากับกูนะว่าถ้าเมื่อกูไปก้อโลก้อเมียไอ้มึงแล้วมึงจะต้องเป็นคนดีอย่าให้โคดองมันมาต้อนอกู ครับไว้สัญญากับพ่ออ่าถ้าพันนั้น อ่าเดี๋ยวจะให้มึงคอยกันอยู่แค่เนี้ย วันนี้กูรีบเดินทางไปแล่งเลยว่าก้อยหวาปรือ <laughs> ผมรู้ อย่างที่เขาว่าว่าพ่อทุกคนนั้นรักลูก เวลาผมพูดอะไรอ้อนเขานิดหน่อยพ่อก็ต้องให้ ทั้งๆที่เงินทองพ่อบอกว่าต่อไปไม่ต้องมาขอพ่อไม่ให้แล้ว แต่ว่าเวลาผมมาขอพ่อก็ให้ทุกทีจริงไหมปุ่นแก้วอันนั้นก็โจ๊กเนี่ยคือพ่อแม่นี่ไม่มีใครที่จะดอกเราเท้าพ่อแม่ พ่อพ่อแม่เพื่อนเลยรัก แต่ว่าพ่อแม่กูไม่ พ่อแม่ใครพ่อแม่กู พ่อกูที่อันแม่ตายเลยแกได้แม่เลี้ยง ปั่นเปลือ พอแกได้แม่เลี้ยงมึงว่าแกลงแม่เลี้ยงลงแม่เลี้ยงเออไอ้แม่เลี้ยงก็จะไม่มีรักกับลูกเลี้ยงกับกูมึงว่าเกลียดเหมือนกี้ แม่เลี้ยงมึงเออแต่พอกูปลำวางแป้นแกตายว่าตำรวจได้ล้างแกนแม่เลี้ยงที่โอ้ วางวางแป้นเออตกลงมึงตำรวจคิดอยู่แกห้าเดือน ต่อวางแป้นออกใช่อะคือมากว่ามาเล่นไงไอ้ว่าเมียกูวันเห็นเออกับพ่อเราอุ่นกันอ๋อ อุ่นกันเออแต่พอดีพอไปได้แม่เลี้ยง พอไปได้แม่เลี้ยงเออที่อันกูไม่รู้ตำรวจมึงว่ากูคิดวางแผนเดี๋ยวพอกูไปตีหม้อก็ก่อนไปไหนก็ไปตีหม้อ